ทำปฏิบัติเอา พระพุทธองค์เป็นผู้แค่บอกทางนะ เหลือแต่พวกเราแล้วแหละ ใครทำมากก็ได้มาก ฝนไว้ ทำอยู่บ่อยๆให้มันเป็นนิสัยเป็นความเคยชิน พยายามรู้สึกตัวเข้าไว้ รู้สึกเข้ามาที่กาย ร่างกาย เคลื่อนไหว เอาความรู้สึกตัวเข้าไปจับ เดิน แล้วก็มีความรู้สึกตัว ทำอะไรก็มีความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนะเป็นเหตุนะ เป็นองค์ประกอบทำให้เกิดปัญญาขึ้นมา เพราะความรู้สึกตัว จะทำให้เราเข้าใจเห็นตามความเป็นจริง คือเห็นธรรมะตามความเป็นจริง พยายามฝึกฝนดูจิตดูใจของตนเองให้มากๆ ดูความคิดของตนเองนะโยม ดูบ่อยๆ เพราะความคิดเนี่ยมันร้ายกาจนัก คนจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ความคิด ถ้าคิดดี การกระทำเราก็ดี คำพูดเราก็ดี กายวาจา เกิดเป็นศีลขึ้นมา ฉะนั้นการที่เรารักษาใจ พึงสำรวม ระวังความคิดของตนเอง เป็นสิ่งที่ดีนะ ชีวิตของคนเรา ทุกสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์เพราะว่า ต้นเหตุมาจากความคิดนะคุณโยม ถ้าคิดก่อนใช่ไหมจึงอยาก อยู่เฉยๆเลยจะอยากได้ไหม โยมอยู่เฉยๆแล้วจะอยากเลยได้ไหม มันต้องคิดก่อนใช่ไหม มันต้องผสมก่อน อย่างนี้ วันนี้เราจะกินอะไร สมมติว่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงหนึ่ง พยายาม หาเครื่องปรุงมาใส่ ไม่ถูกปากก็เติมใช่ไหม เติมจนที่ใจเรา พอใจในสิ่งนั้น คนเราที่อยากนะ เบื้องหลังจะมีความคิดก่อนนะ เหมือนกันกับการโกรธ อยู่เฉยๆคนเราจะโกรธเลยได้ไหม จะพยาบาทผู้อื่นเลยได้ไหม โยมต้องคิดก่อนใช่ไหม ต้องจำอารมณ์เขาก่อนต้องจำพฤติกรรมเขาก่อน ต้องจำการกระทำของเขาเป็นแบบนี้ วาจาของเขาเคยพูดกับเราแบบนี้ เขามีการนินทาเรา มีการกล่าวร้ายเรา อันนี้เป็นอาการของความคิดใช่ไหม สิ่งที่ผสมขึ้นมา ทำให้ใจเราต้องโกรธขึ้นมา ฉะนั้นความอยากความโกรธอยู่เฉยๆก็จะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้นะ เราต้องมีสิ่งที่เข้ามาร่วมผสมปรุงแต่งขึ้นมา ที่อาตมาบอกให้โยมฝึกดูความคิดไว้ ต่อไปเราก็จะเห็นว่าการที่เราเข้าไปดัดการที่เราไปสละเครื่องสมองของจิตเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เจ้าจิตใจนี้ เขามี เพื่อนร่วมทีมงานนะ เขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาจะทำงานกันเป็นทีม เป็นทีมเวิร์ค เหมือนทีมฟุตบอลใช่ไหมเป็นอย่าง ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดใช่ไหม ทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังหรือผู้รักษาประตู ทุกคนมีความสำคัญกันทั้งนั้น ไม่ต่างอะไรกับจิตใจของเราที่เรียกว่านาม นามะแปลว่าใจนะ ใจก็คือจิตนั่นแหละ ทางภาษาพระเขาเรียกว่าจิต คือสิ่งที่รู้ เขาจะรู้ก็ต่อเมื่อเขามีความ มีพวก มีเพื่อนมีพ้องใช่ไหม รู้ได้ มีความนึกคิดได้ มีความจำได้หมายรู้ ในอาการของสุขของทุกข์ ใจไม่ใช่เป็นผู้สุขไม่ใช่เป็นผู้ทุกข์ใช่ไหม เป็นอาการของใจใช่ไหมที่เกิดสุขทุกข์ขึ้นมา ใจนึกคิดได้ไหม ขยม สิ่งที่คิดนี่ ไม่ใช่ใจใช่ไหม เป็นตัวอาการ ของสังขาร คือความนึกคิด พระพุทธบอกว่าตัวสังขารเนี่ย เป็นทั้งกุศลทั้งเป็นอกุศล หรือว่า ธรรมที่เป็นกลางๆ เรามานั่งดูยืนดู เดินดูใจของเรา ถ้าเราเห็นใจตัวเอง เราก็ดับที่ใจได้ใช่ไหม การดับทุกข์ที่ใจเนี่ย พระพุทธองค์บอกว่า ให้เรามีสติ มีสัมปชัญญะคือมีการระลึกความรู้สึกตัว ที่กายที่ใจของตนเอง เราเคลื่อนไหวอย่างไรเราก็รู้สึก ยืนเดินนั่ง หรือแม้กระทั่งนอน การก้มการเหยียด การสวมเสื้อการใส่เสื้อผ้า การอาบน้ำทุกอย่างการแปรงฟัน ในวิถีชีวิตประจำวันของเรา ให้เรามีความรู้สึกตัวเข้าไว้ ตามความเป็นจริง รู้สึกแบบเบาๆ มีอยู่คำหนึ่งท่านบอกว่าให้รู้แบบซื่อๆรู้เข้าไปตรงๆแบบธรรมดา ไม่ปรุงแต่งในการที่เราเข้าไปรู้ ไม่หมายมั่นที่จะรู้ ไม่พยายามที่จะรู้ รู้ซื่อๆ แปลว่าอย่างไรหมายความว่า ตามดู สิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง ตอนนี้เรานั่ง เราก็เห็นตามความเป็นจริง เรามองเข้ามาเราก็จะเห็นว่าร่างกายของเรา มีลักษณะนั่ง แขนเราวางอย่างไร ดูตามความเป็นจริง เราก็จะได้บุญนะ จากการที่เราเจริญสติ ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ใจเราไปอยู่กับอดีตสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือใจไปคาดหวังกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นภายในภาคหน้า ฉะนั้นพระองค์บอกว่าสิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว กับสิ่งที่ยังไม่มาถึง ไม่ควรระลึกถึงมัน ควรรู้สึกตัว อยู่กับปัจจุบัน เราก็จะได้บุญมากนะ ฝึกเจริญสติเนี่ยเป็นมหาบุญ ทำไมถึงบอกว่าเป็นมหาบุญ ก็เพราะว่า เราทำทาน เราถวายสังฆทาน เราเปิดโรงทาน เรายังละกิเลสไม่ได้ใช่ไหม ละความโลภได้ไหม บางคนทำแล้วก็ยิ่งโลภมากกว่าเดิมนะ เพราะคาดหวัง อยากได้หน้าได้ตา อยากได้ชื่อได้เสียง ยิ่งทำทานยิ่งเป็นตัวตน ใช่ไหมโยม แต่หลายคนนะอาตมาเห็นนักบริจาคทั้งหลาย ก็เห็นใจ เพราะว่าสติปัญญาเขามีแค่นั้นนะ แต่ถ้าเขามี ความมุ่งมั่นมีศรัทธา ในการปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นกว่านั้น ก็น่าอนุโมทนา เพราะการให้ทานเป็นการสละสิ่งวัตถุภายนอก ก็เป็นเบื้องต้น เป็นทาง ทำให้เราเข้าถึงการปฏิบัติ ขั้นศีลภาวนา ได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่เคยให้อะไรเลย เราก็เป็นผู้ขออย่างเดียว อาตมาว่าจะมานั่งปฏิบัติ จะมาดูจิตตนเองเนี่ยก็สงบได้ยากนะ ใจหลายคนนะ ทำทานยังใจร้อนอยู่ ก็เข้าใจว่าทานไม่ได้ช่วยดับทุกข์ภายในใจเลย พระพุทธองค์บอกว่า ทานจึงเป็นบุญที่ต่ำ แต่ก็ต้องทำนะโยมนะ ถึงแม้จะต่ำก็ต้องทำ ทำไปพร้อมๆกันกับการรักษาศีล การสมาทานศีลของเรา มีสติพึงระวัง กายให้เป็นปกติ ระวังคำพูดให้เป็นปกติ ระวังรักษาใจให้เป็นปกติ ชื่อว่าศีล ศีลเกิดที่ไหนใจเราก็สุขที่นั่นนะ ก็ศีลเป็นทาน เป็นบุญระดับกลางยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ผู้มีศีล เป็นผู้มีสุคติเป็นที่หวังได้ เป็นผู้ที่ไม่ยากจนนะ เป็นผู้มีโภคะบริบูรณ์ เป็นผู้ที่งดงาม ก็พยายาม ทำไปทานศีลของเราให้สม่ำเสมอ แต่ขาดไม่ได้เลยคือการอบรมจิต การทำให้จิตเกิดกุศล อยู่บ่อยๆชื่อว่าการอบรมจิต นั้นจิตจะเกิดกุศลได้ จิตต้องมี อะไรใครพอทราบไหม จิตต้องมีสติ ใช่ไหม ถ้าจิตไม่มีสติจิตจะเกิดกุศลได้ไหม ไม่ได้นะนะโยมส่วนมากจิตก็จะเป็นอกุศลเป็นบาปมากกว่าใช่ไหม นี่แหละ พระองค์บอกว่าการอบรมจิตเนี่ยคือทำให้จิตเกิดกุศล อยู่เนืองนิด เป็นบ่อยๆเป็นประจำเป็นนิสัย ชื่อว่าการอบรมจิต อย่าไปคิดว่าการนั่งหลับตา การเดินจงกรม อันนี้เป็นเพียงแค่รูปแบบ การอบรมจิตเรา ต้องอบรมอยู่ตลอดเวลานะ ให้มีสติอยู่บ่อยๆขาดสติบ้างไม่เป็นไร พยายามกลับมารู้สึกตัวมีสติอยู่ให้เบ่ง อยู่บ่อยๆจนเป็นความเคยชินของสติของสัมปชัญญะ เราก็จะได้ เห็นว่า มหาบุญ สร้างได้ไม่ยาก ไม่ต้องเสียเงิน แต่ลงแรงเยอะนะ ต้องอดทนเยอะนะ การอบรมจิตต้องอดทนสู้กับความคิดอารมณ์ของตัวเองมากมาย กว่าจิตจะสงบได้กว่าจิตจะพูดง่าย กว่าจิตจะไม่ดื้อ กว่าจิตจะเชื่อฟังเรา กว่าจิตที่จะอ่อนโยน กว่าจิตที่จะหมดความประยชน์ จิตกว่าที่จะผ่องใสได้ ต้องลงทุนนะ คือลงกำลังแรงกายทั้งแรงใจ ทุ่มเท ค่อยๆทำไปนะฝึกฝนไป มีสติ ภายในกาย ที่อาตมาบอก ค่อยๆรู้ ทำความรู้สึกตัวในขณะเราลุกขึ้น ยืนเดิน ก็ตามดูไป โยมทำอะไรโยมก็มีสติตามดูไปเรื่อยๆและลึกไปเรื่อยๆ ใจเราจะได้อยู่กับกายเป็นใช่ไหมใจจะได้อยู่กับปัจจุบัน พอเราเห็นร่างกาย การเคลื่อนไหวอิริยาบถ ตามความเป็นจริงพิจารณาเข้าไปเห็นว่าโอ้ร่างกายนี้ แต่ก่อนเราเคยยึดเคยถือ เราเป็นทุกข์มากจากนี้ไปเราเห็นว่าโอ้ร่างกายนี้ มันมีสภาพของความไม่เที่ยงจริงๆนะ มันปวดได้ก็เนื่องด้วยเหตุใช่ไหม มันสุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ มันสบายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไม่สบายอีกแล้ว มันอิ่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หิวอีกแล้ว อ๋อเย็นมากไปก็ทุกข์ร้อนมากไปก็ทุกข์ ไม่ได้อาบน้ำ ก็ทุกข์ มีกลิ่นมารบกวนอีก ผ้าก็ต้องซักอยู่ทุกวัน ฟันก็ต้องแปรงอยู่ทุกวัน พิจารณาดูร่างกายไม่เที่ยงจริงๆนะ แล้วเราจะยึดถือทำไม สอนใจตนเองดูใช้สติ บอกกับใจตนเอง เรายอมรับตามความเป็นจริงเกิดความเห็นความไม่เที่ยงขึ้นมา เริ่มจะเป็นปัญญา จิตเริ่มจะมีปัญญาขึ้นมา ว่าใจ ก็เป็นทุกข์ไม่เที่ยง จะให้มันเป็นอย่างที่เป็นก็ไม่เป็น จะให้มันเป็นตลอดก็ไม่ได้ ถ้ามันไม่มีเหตุมันก็ไม่เป็น ใช่ไหม การที่เราดูใจดูจิตตนเอง เราก็จะเห็นตามความเป็นจริง ต่อมา พอเรามีความชำนาญขึ้นเราจะเริญสติอยู่บ่อยๆ เราก็จะเห็นว่าจิตใจของเรา สุขทุกข์ได้ สุขทุกข์ที่ไหน สุขทุกข์ที่ใจ ใจเป็นผู้สุขทุกข์หรือเปล่า เราจะเห็นว่าใจจะมีอาการต่างๆเข้ามานะ พยายามดูบ่อยๆให้เป็นนิสัย นะ ฝึกร่างกายให้มีความเก่งความชำนาญก่อน ทำได้ไหม ทำได้ นะ ต้องทำได้นะ ทุกคนทำกันได้อยู่แล้ว อาตมาเชื่อว่า ทุกคนต้องปฏิบัติตามกันได้ ทั้งนี้ แต่ใครจะรู้ช้ารู้เร็ว ก็อยู่ที่บุญบารมีแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคน มีความสะดวกในการปฏิบัติธรรม เข้าถึงธรรมมรรคผล ถ้วนกัน ทุกท่านทุกคน เทอญ